สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีชินจุกุกำลังเดินมาออกประตูฝั่งตะวันออก เพื่อที่จะพาทุกคนมาเดินเที่ยวชินจุกุในคืนวันอาทิตย์แหล่งช้อปปิ้งกินดื่มในยามค่ำคืน พาเดินไปย่าน Kabukicho Omoideyokocho แล้วเดินกลับมาที่ประตูฝั่งตะวันออกของสถานี JR คือตรงนี้ ไปกันเลย
Exit อ้าว JR East Travel Service Center อยู่ตรงประตู ทางออก East Exit ใช่ไหมแล้วทำไมมันไม่เห็นมีป้ายบอก East Gate นั่นแหละ ออกประตูฝั่งตะวันออก ออกมาก็ นี่แหละ ที่ ออกมาก็จะเจอเนี่ย ทีวีสามมิติอยู่ข้างบน กับผู้คนอีกมากมาย ตอนนี้ก็ ประมาณ 2 ทุ่มของวันอาทิตย์ ก็ผู้คนประมาณนี้เลยเดี๋ยวจะพาเดิน วน ชินจุกุสักรอบ ที่เขาเดินกันนะ อ้าวมียานแม่มารับแล้ว อ้าว รอดูแมวนะแมวออกพอดีเลย กำลังจะไฟเขียว เกือบเขียวแล้ว ให้แมวมันกระโดดลงมาก่อน ไม่ทันกระโดด เหลือละ มันจะหล่นนะหล่นแล้ว อ้าวไปละ เดี๋ยวรอรับแมวตรงนี้กันไปไหนละ โอเคเดินเข้ามาเล ย กลางคืนไม่หลับไหล เดี๋ยวก่อนมันมีแรงดึงดูด มีแรงดึงดูดอะไรบางอย่าง เดี๋ยว โอ้รองเท้าผู้หญิงผ่าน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  แล้วก็มีรองเท้าผู้ชายอยู่หน่อยหนึ่งนะ จริงเอซิดอ่ะใส่สบายอยากจะได้สักคู่หนึ่ง กำลังคำนวณตังในกระเป๋าอยู่ โอ้โห ย้ำอีกทีว่ามัน 2 ทุ่มแล้วนะ ตัวผู้คน ซอยย่อยไม่เดินเลยนะจะเดินซอยหลักเข้าตรงเข้าไปเลยนะ แล้วเดี๋ยวจะพากลับทาง Omoideyokocho เดี๋ยวไปเดิน Kabukicho ก่อน ทำอะไรเนี่ย ไม่ได้เห็น อ๋อปั่นไฟขายของ ข้างหน้าคือย่าน Kabukicho ที่มีดองกี้อยู่ข้างหน้าเนี่ย เดี๋ยวเดินวนสักรอบเดี๋ยวเข้าทางนี้แล้วออกทางนู้น แดงแล้วเขียวแล้ว อ๋อมันก็ผู้คนก็จะประมาณเนี้ย มันก็จะ มันวันอาทิตย์มันเป็นวันหยุด 2 ทุ่มคนยังไม่ค่อยจะรีบกลับบ้านกันเท่าไหร่ ก็ เออเนาะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างใน ดองกี้ ดองกี้ไม่แวะหรอก ของ อย่างนั้นแหละ ไป 2 ทุ่ม คือซอยย่อยไม่เดินเข้าเลยนะจะเดินซอยหลักอ้อมออกทางโน้นไปเลย ที่ อ๋อจริงๆแบบ กระเป๋าผ้าก็ยังไม่ได้อะนะ โอ้ ไม่ใช่กระเป๋าผ้าถุงผ้า คิดไว้หลายรอบแล้วจะซื้อถุงผ้าไว้ใช้ แต่ยังไม่เคยได้ ซูชิ จริงก็อยากกินอะไรวะนะซูชิด้งนะ 1,800ซูชิจะไปซูชิอย่างเดียว อ๋อ อยากเห็นเขา แล้วใครที่บอกญี่ปุ่นสะอาดเนี่ยกองขยะเนี่ย เห็นนะกองขยะไม่แยกไม่อะไรเลย กลางคาบุกิโจนะ โอ้อันนี้ที่น่าสนใจไหมอ่ะ โอ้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  มือไม้อ่อนกันเลย เดี๋ยวฉลับไปทางนี้สักนิดนึง นี่แหละความคึกคืนของ คาบุกิโจ เมื่อยาม 2 ทุ่ม ของวันอาทิตย์ ก็จะมีสาวๆเบิกมือให้เราอีกแล้ว อีป้า คิดว่าจำเป็นจะต้องเข้าไปไหมอ่ะ คือ ทัวร์ก็มีมาลงเนาะ มีทัวร์มาลงด้วย อันนี้น่าจะเป็นลานกิจกรรม มีแต่ตู้คีบ ตุ๊กตา ไม่เอาแล้วไม่เคยได้เลย มีคนวิ่ง เดินต่อ แล้วก็เดินมาทะลุอีกฝั่งหนึ่ง แล้วเราจะเลี้ยวออกไปเลย บักบักบัก ต้องมีอะไรให้ได้กันแน่ๆเลยนะยืนเล็งอยู่เนี่ย โอ้โหจอ คาบุกิโจทาวเวอร์ โตเกียวคาบุกิโจทาวเวอร์ จะบอกว่าจอนะเท่าโรงหนังเลยนะ เปิดหนังให้ดูเลยก็หมดเรื่อง บอกว่าเดินเข้ามากลางคืนก็ซิลล่าหาย เอาจอใหญ่มากดูจาก อะไรอะ ความยาวบันไดเลื่อน ขึ้นไปชั้น2ตายแล้ว อะไรจะมาแหงนดูอยู่ทำไม ปล่อยเขาเยอะไป นี่แหละเห็น จากจุดหลักๆนะแล้วมันก็จะเริ่มขยายออก เห็นไหมขยะกองอะไรเงี้ย เป็นร้าน เดิน ออกไปเลย โอ้ยสดสด นะ เด็กก็น่ารัก ข้าวอิซากายะปิ้งย่าง น่าจะ ขายดีไม่เท่าเมื่อวานนะ เมื่อวานวันเสาร์วันศุกร์วันเสาร์หยุด วันนี้น่าจะเมากันไม่ค่อยได้เพราะพรุ่งนี้ก็ต้องทำงาน เดินออกเลย พอละให้ดูเป็นน้ำจิ้มแล้วกัน ใครอยาก จะดู แบบ เต็มเต็ม จุใจอยากชอบอะไร อยากชอบอะไร ต้องมาดูเอง เดินมาหน้าในซอยร้านเยอะ แล้วเดี๋ยว แถวนี้ว่าเยอะแล้วนะเดี๋ยวไปดู ตรง Omoideyokocho นะครับ ไปแออัดกันอยู่อ่ะ เดินเดินมันก็เพลินแหละ เดี๋ยวเดินกลับเลยนะไม่แวะไหนแล้ว เพราะวันนี้ตั้งใจจะไป กินปลาดิบไม่ได้ ไปกิน ปลาแซลมอน มันมีร้านปลาดิบอยู่ตรงสถานี อิเคบุคุโระ แดงละเขียวแล้ว เราเดินมาเห็นรางรถไฟตรงนั้นใช่ไหม เดินไปหาทางรถไฟเลย ทางรถไฟแล้วก็ เดินเข้าไปหาทางรถไฟเลย เดินไป อากาศเย็นนะ บอกเลยถ้ามา ตอนนี้คือพฤษภา ถ้าใครคิดว่ามันจะร้อน คิดใหม่แนะนำให้ ติดเสื้อ ขนเป็ดไอ้ที่มันพับแล้วเหลือก้อนเล็กๆอ่ะ ติดมาสักตัวหนึ่ง หรืออะไรเสื้อที่มันใส่พอกันหนาวได้อ่ะ อากาศมันจะเริ่มเย็นตอนกลางคืน หรือไม่บางวันถ้าฝนตกมามันก็จะเย็นมันก็จะหนาวนะก็แนะนำให้เอาติดมาด้วยนะ นี่เดินข้ามทางรถไฟมาก็จะถึงเนี่ย Omoideyokocho จริงไอ้ซอยเนี้ย ก่อนก็ยังไม่คึกคักเดี๋ยวนี้ยังเริ่มคึกคักแล้ว แต่ว่าซอยหลัก ซอยดั้งเดิมมาเลย มันคือซอยหน้า นี่มันคือซอยนี้ ซึ่งผู้คนมันก็จะแน่นนิดนึง อันนี้เป็นซอยดั้งเดิม ก็จะประมาณนี้ วันนี้วันอาทิตย์ก็ไม่ค่อยจะเมากันเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นศุกร์เสาร์ จะดังกว่านี้หน่อย เพราะว่าอย่างที่บอก คือมันจะหยุดงาน ก็เลยจะเต็มที่หน่อย เห็นไหมเดินเข้ามาเริ่มร้อนแล้วสิ มาแต่ละร้านนี่ ที่นั่งก็มีแค่นั้นอ่ะ แต่ก็เต็มกันนะ เต็มไม่มีร้านไหนว่างละ เห็นไหมว่าขายเหมือนกันทุกร้านอ่ะแต่ขายได้ขายได้ เดินเข้าซอยนี้มาเหมือนกินหมูกระทะเสร็จอะหัวเหม็นนะ แล้วก็จะ ทะลุออกมา ตรงนี้ และพอออกมาตรงนี้แล้ว เราจะเดินกลับไป ตรง ประตูฝั่งตะวันออก ของสาย JR เราจะเดินลอด ทางรถไฟให้เดินมาหาทางรถไฟตรงนี้ มันจะมีทางลอดทางรถไฟเล็กๆอยู่ด้านนี้ ตัวลายสีเหลืองตัวโซบูไลเป็นรถโลโก้วิ่งคู่กับสาย ตัวลายสีส้ม ตั้งแต่เลย สถานีอากิฮาบาระมาหนึ่งสถานี ไปถึงทากาโอะ ทางเดิน ลอดทางรถไฟ กลับมาที่สถานีชินจุกุ ประตูฝั่งตะวันออก ก็เรียบร้อยเดี๋ยวกลับมาดูแมวอีกสักรอบสิ เผื่อใคร เป็นทาสแมวชอบแมว จะออกมามันจะเหม็นบุหรี่นิดนึงนะตรงนี้เป็นจุดสูบบุหรี่นะ เดินมา ก็จะเห็นละ คนมาก็จะเป็น ทางเข้าสถานีคนเยอะๆเนี่ย ยานอวกาศมาละ อวกาศมาละแล้ว แล้วเดี๋ยวแมวมันก็จะมามีรถมาก่อนรถมาก่อน มีโชว์นาฬิกาด้วยนะโอเค นะ